เชิญเพื่อนๆนะคะ มาดูเกี่ยวกับอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีไทยนะคะ ดูนะคะเพื่อนๆสวยงามไหมคะ นี่คือการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยนะคะ ประเพณีไทยนะคะ ของหมู่บ้านหนองขามอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมนะคะขึ้นชื่อว่าชุมชนลาวเวียงแห่งนี้นะคะเพื่อนๆนะคะ ดูนะคะสนุกสนานครื้นเครงกันนะคะ เพื่อเราจะนำนะคะ เชิญธงไปวัดนะคะ เพื่อนๆนะคะ สนุกสนานไหมคะ ดูแลมีความสุขนะคะ มีความสุขกันนะคะนี่นะคะเพื่อนๆนะคะ สนุกสนานเลยใช่ไหมคะ ในวันนี้นะคะ เพื่อนๆดูบรรยากาศนะคะ ดูบรรยากาศรอบๆนะคะ เพื่อนๆนะคะ อันนี้คือเกี่ยวกับอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีไทยนะคะ ดูนะคะ สวยงามไหมคะ สวยงามไหมคะ อนุรักษ์วัฒนธรรมไทยนะคะ ประเพณีนะคะ ในเทศกาลสงกรานต์นะคะ ที่ตั้งแต่บรรพบุรุษนะคะ มีกันมาช้านานนะคะ แห่งศูนย์แห่งวัฒนธรรมนะคะ แห่งหมู่บ้านหนองขามอำเภอกำแพงแสน จังหวัดนครปฐมนะคะ เขาเรียกกันว่าประเพณีนะคะ เชิญธงนะคะ หรือคล้ายๆกับว่าทอดพระป่านะคะ เพื่อจะนำเงินไปนะคะถวายทางวัดนะคะ เพื่อนๆนะคะ เกี่ยวกับอนุรักษ์และวัฒนธรรมนะคะ ประเพณีนะคะ ที่มีมาช้านานนะคะ ตั้งแต่ สนุกสนานไหมคะเพื่อนๆนะคะ สนุก ดูบรรยากาศนะคะ ดูบรรยากาศไปรอบๆนะคะ เพื่อนนะคะ ความสนุกสนานกันนะคะ ดูบรรยากาศกันไปรอบๆนะคะ ดูนะคะเพื่อนๆนะคะ ยิ้มหน่อยลูกบ๊ายบายกล้องหน่อยลูกบ๊ายบายกล้องหน่อยเพื่อโลกนะลูกเพื่อโลกนะบ๊ายบายกล้องหน่อยลูกอเมริกาฟินแลนด์ไอร์แลนด์เลยนะลูกบ๊ายบายหน่อยลูกบ๊ายบายหน่อย เพื่อโลกนะจ๊ะนี่คือวัฒนธรรมประเพณีนะคะ นี่นะคะ ดูน่ารักไหมคะนี่นะคะนำเกงของเราน่ารักไหมคะ ที่หมู่บ้านหนองขามอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมนะคะเพื่อนๆนะคะ ดูบรรยากาศสวยงามไหมคะ ดูนะคะน่ารักไหมคะหนูๆนะคะเขาเรียกว่านักเรียนของเรานะคะ ดูนะคะเพื่อนๆนะคะน่ารักมากๆเลยใช่ไหมคะนี่นะคะ สวยงามเลยนะคะเพื่อนๆนะคะ ในการอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีของเรานะคะคลิปนี้นะคะ ขอฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ให้ครูชุติมาพร ชาแนลเพื่อเป็นกำลังแรงใจด้วยนะคะบ๊ายบายเดี๋ยวชมคลิปต่อไปนะคะเพื่อนๆนะคะ